Morning ค่ะสาวๆ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเคล็ดลับหน้าใสนะคะ ผิวฉ่ำวาว ตัวนี้เลยค่ะ Nu Skin Nutricentials นะคะ เซตนี้นะคะเขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะคะ ผิวอิ่มน้ำสุดๆ เดี๋ยวเฟิร์นจะมาบอกนะคะว่าเฟิร์นใช้ตัวไหนบ้างนะคะทุกคน ตัวแรกนะคะ Hydra Clean Creamy Cleansing Lotion นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสดชื่นนุ่มลื่นและไม่ระคายเคืองผิวด้วย ตัวที่สองนะคะ In Balance พี เอช Balance Toner ช่วยกระชับรูขุมขน ปรับสมดุล พี เอช ของผิว และเสริมประการความแข็งแรงให้กับมอยเจอไรเซอร์ตามธรรมชาติบนใบหน้า และตัวที่สามนะคะ Cell Take Away Light Recovery Fluid ตัวนี้นะคะจะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะระหว่างวัน และตัวที่สี่นะคะ Daydream Protective Cream เอส พี เอฟ สามสิบห้า ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี และแสงสีฟ้าที่เป็นต้นเหตุของผิวแก่ก่อนวัยอันควรและหมองคล้ำ ตอนเช้านะคะก็จะทาแค่สี่ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ หน้าก็จะดูฉ่ำวาวและ glow สวยเหมือนสาวเกาหลีเลย หลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา Make Up Remover กันนะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ Day Away Micellar Beauty Water นะคะ ตัวช่วยทำความสะอาดผิวหน้าและเช็ดล้างเครื่องสำอางสะอาดหมดจดมากเลยนะคะทุกคน ต่อมาคือตัวนี้นะคะ Brighter Day Exfoliant Scrub ตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนที่จะช่วยขจัดสิ่งอุดตันบนใบหน้า ที่เฟิร์นเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nutricentials นะคะทุกคน เพราะว่าเขามีสารสกัดจากพืชที่เติบโตได้ในสภาวะที่โหดร้าย เรียกว่า BioadaptiveBotanicals นะคะ ที่จะช่วยปรับผิวของเราเนี่ยให้สมดุลได้ ไม่ว่าจะผิวแห้งขาดน้ำก็จะเติมน้ำสู่ผิวได้ หรือผิวของเราเนี่ยโดนทำร้ายจากแสงสีฟ้านะคะ ก็จะปกป้องผิวได้ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ แนะนำจริงๆ Dew All Day Moisturizer Cream ตัวช่วยฟื้นฟูผิวจากความเหนื่อยล้าและมลภาวะที่ต้องเจอระหว่างวัน คืนความยืดหยุ่นให้ผิวเพื่อผิวแข็งแรง พร้อมเผชิญมลภาวะในวันต่อไป หลังจากใช้ครีมตัวนี้ไป สิบห้า นาทีนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นอิ่มน้ำ เฟิร์นแนะนำนะคะ ให้ทุกคนไปลองและจะติดใจเหมือนเฟิร์นค่ะ